เฉียบขาดนี่ก็เป็นมวยประเภทรูปร่างสูงยาวเข่าแทงครับ ส่วนทางเพชรสมิหลาในมวยเข่าเหมือนกันครับ แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างช่วงชก เป็นลูกศิษย์ของจ่าตุปอพงสว่างครับเฉียบขาด ส่วนทางด้านเพชรสมิหลานี่โกเกียรติครับวันนี้ คุมหน้าเสือดูแลครับการฟิตซ้อม มาครับมาชมการแข่งขันกันครับ เลทเปิดคู่นี้ เสมอเพชรสมิหลาครับ ชมการชกยกที่สาม สถานการณ์สองยกครับ ก็ เสมอทางด้านเพชรสมิหลาอยู่ครับเกมยังคู่ขี้สูสี วันนี้เจอกันหน่อยครับกรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการเป็นผู้ห้ามบนเวที ดูรูปร่างช่วงชกเฉียบขาดสิครับยาวเหลือเกินครับสามฟอร์มหลังถือว่าใช้ได้ครับ แพ้คะแนนเจ้าวีซีเกียรติเจริญชัยหลังจากนั้นชนะรวดเลยครับชนะคะแนนวันมีโชคภูหงทอง แล้วก็มาชนะคะแนนชาญชัยน้อยเกียรติเจริญชัย ที่ช่องเจ็ดสีครับส่วนเพชรสมิหลา สามฟอร์มหลังถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันครับแพ้คะแนนเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีที่ลุมพินีหลังจากนั้นก็ชนะรวดเช่นเดียวกัน ชนะคะแนนก้องไกลแก้วสำริดแล้วก็ชนะคะแนนก้าวเหลี่ยมวัวปัญญาไวครับ ดูการแลกอาวุธครับเข่าต่อเข่า มวยสูงก็บอกว่าแทงแล้วเห็นแทงแล้วชัดครับ เพชรสมิหลา ก็ยังเกาะก็ตีไม่ได้แหละครับ เขาบอกว่าเฉียบขาดสามยกพระเอกครับต้องดูวันนี้จะยืนระยะได้ไม่ได้ ส่วนเพชรสมิหลาเขาบอกว่าเป็นมวยแรงปลาย แต่ถ้าแบบนี้นี่เฉียบขาดต้องระวังเลยนะครับ ถ้าปลายไม่ดีเพชรสมิหลาจับตีอยู่ครับ แต่หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชม สาดแข้งขวายาวๆสกัดเอาไว้ครับ เพชรสมิหลาประกบใน เป็นมวยตัวเล็กกว่าครับ แล้วต้องเดินให้ติด หรือไม่มีอีกวิธีหนึ่งครับเตะจอยางให้ตัวเท่ากันก่อน แล้วจะทำอะไรค่อยว่ากันครับ ดูวงในแม่เฉียบขาดยังกันไว้ได้ดีครับ ยัดเข่าขวาแม่เสียบเนี่ยชัดๆเพชรสมิหลากระตุกมาหวดแข้งขวาแต่โดนเข่าคืนครับ ดีคนละอย่างครับแบบนี้ คนหนึ่งนี่เข่าแหลมครับคนหนึ่งได้ลูกเดินลูกตื้อ ลูกขยันครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังเสมอไหนเสมอกันอยู่ คู่ขี้สูสีครับ ทั้งโบกแดงทั้งชี้น้ำเงินละเอางานนี้ มาดูยกที่สี่ครับคุณผู้ชม เอาหักล้มลงไป เฉียบขาดเดินต่อครับ แข้งขวาสองเมตรเพชรสมิหลาหักลูกนี้ เสียหลักแต่ไม่ล้มครับ เข้าประกบใน หาจังหวะตีอยู่เด้งเข่าขวาเด้งอีกเม็ดหนึ่ง เฉียบขาดจะแก้ยังไงครับโอ้โดนไปสามแล้ว หมัดมาเพชรสมิหลา เดินต่อครับ เฉียบขาดมีแข้งสู้เหมือนกันจะจับในเสียบเข่าซ้าย แต่เพชรสมิหลานี่เด้งตีครับ ลูกแข็งแรงนี่มีครับ เฉียบขาดยังตีสู้อยู่นะ นี่ครับยาวกว่าพยายามจะตีสู้ครับแต่ยังไม่ค่อยถนัดนัก เพชรสมิหลาเดินต่อ ตีเข่าซ้าย หมัดลำตัวครับ มีหมัดซ้ายเข้าไปใบหน้าอีกรอบนึง เอาครับคล้องได้ เดินตีต่อ โอ้โหเพชรสมิหลา ถ้าชกแบบนี้นี่พ่อแม่สบายแน่นอนครับแกขยันจริงๆ แต่เฉียบขาดมีโต้มีเถียงตลอดไม่ให้กินฟรีครับ เดินหน้า จับได้เกี่ยวล้มลงไป เดินเครื่องเต็มสูบแล้วครับโดนเข่าสวนเข้ามา ว่าเฉียบขาดนี่ รอจังหวะสองแล้วนะครับ เพชรสมิหลาไม่สนแล้วครับหมัดโดนเข่า แต่โดนแบบนี้มันสะสมครับแข้งมาอีกจับคืนได้แข้ง โอ้โหคู่ขี้เหลือเกินครับพลิกลูกนี้เสียบเข่าซ้าย วัดกันไปครับ ลูกขยันกับลูกจะแจ้ง เฉียบขาดเนี่ยแกรอครับดักแบบนี้ครับโอ้ สามเม็ดนี้เฉียบขาดทำสวยเลยเสียงเฮมาแล้วครับ แต่เพชรสมิหลาก็เดินตีคืนครับ ถอยมาคุมหมดยกที่สี่เกมนี่คู่ขี้เหลือเกินครับ ถ้าออกแบบนี้นี่ชิงดำ สถานการณ์ตอนนี้ ไปอยู่ที่เพชรสมิหลาครับเป็นต่อสามช่วงตัว มีฉีดยาเฉียบขาดด้วยครับ สองหมื่น เอาละเข็มนี้จะเร่งได้ไม่ได้คือถ้าต่อยทรงถอยเนี่ยมาต่อยที่ลุมพินีมันเสียเปรียบครับ ต้องเดินสู้แล้วครับเฉียบขาดถอยไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับโยนเข่ามา เสียบอีกทีนึง เอาละเพชรสมิหลาอย่ารับเยอะนะครับ เด้งอีกทีนึงเด้งมาสองเม็ดมาแต่ลูกที่เสียหลักครับโดนแข้งเลยครับ เพชรสมิหลาแกไม่ยอมครับเฉียบขาดก็ไม่ยอมคู่นี้นี่ถึงดีกา เอาละปั้มต่อครับ พยายามจะเล่นครับเพชรสมิหลาออกมาคุม ถีบสกัดแล้ว แต่พอได้ชุดหนึ่งนี่ก็ถอยมาคุมแล้วครับเพชรสมิหลา เอาหมัดมาหมัดมาได้เสียวแล้วครับโดนนะครับน่ะเอาเฉียบขาดเร่งต่อ ชุดนี้มาไม่มา รอดไม่รอดครับเพชรสมิหลา โอ้แต่กอดเอาไว้ครับ หัวใจแทบวายครับ แฟนคลับเพชรสมิหลาตอนนี้ก็ช้าลงไปแล้วครับเฉียบขาด ป.พงศ์สว่าง โดนทีต่อทีนี่ลูกแข็งแรงเพชรสมิหลามีครับ มาดูครับกรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการรวบรวมคะแนน แล้วก็รอชูมืออย่างเป็นทางการแล้วครับ แล้วก็ หันไปชูมือให้กับทางด้านเพชรสมิหลาเกียรติเจริญชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเฉียบขาด ป.พงศ์สว่างไปแบบสนุกเลยครับ กรรมการเนี่ยออกคะแนน สี่สิบแปดต่อ สี่สิบเก้า คะแนนทั้งสามเสียงนะครับก็ถือว่าคู่ขี้เฉียบขาดสูงกว่าก็จริงนะครับน่าแต่จังหวะเข้าไปทำเนี่ยสู้ลูกแข็งแรงของเพชรสมิหลาไม่ไหวครับ